อ่าก็สวัสดีครับมาโลนะครับ ก็วันนี้จำแจก มอด boot FPS อีกแล้วนะครับ ก็หายไปนานไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามไปถึงร้อย sub แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ ก็ก่อนจะไปดูวิธีการลงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการลงกันเลยครับไปครับ ก็อันดับแรกนะครับ คลิกใต้ลิงก์ผมมาก็จะได้แบบนี้มานะครับ หลังจากนั้นให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับ กดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ไฟล์นี่มานะครับ ไฟล์ Citizen นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ อ่า แล้วเราก็จะเจอหน้านี้ครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ Citizen ตรงนี้ครับ อ่า เราก็จะเจอแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกขวาไปที่ FiveM นะครับแล้วกด Open File นะครับ อ่า หลังจากนั้นให้เราไปที่ FiveM Application Data นะครับ แล้วก็ไปที่ Citizen นะครับ ให้ทุกคนนะครับ ลบ ลบ Citizen ลบ Citizen ตัวเก่าออกเลยนะครับ อ่า ลบเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ให้ทุกคน Copy Citizen ที่ผมไม่ลงนะครับ ลงไปเลยนะครับ อ่า ก็เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมมาเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ไปครับ อ่ะก็ตอนนี้ก็อยู่ในเกมมาแล้วนะครับ ก็ในเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้จะลบ Object ไปบางส่วนนะครับ ก็แต่ว่าตัวนี้จะไม่ลบใบไม้นะครับ สามารถนำไปเล่น roleplay ได้อะมันแบบลบ Object ไม่น่าเกลียดอะทำให้เราแบบ แบบโดนแบบยังไงอะเสี่ยงแบบเสี่ยงไม่โดนแบนน้อยเพราะว่า สมมุติเราลบ object ทุกอย่างอะเวลาสมมติถังนี้ตรงนั้นอะแต่ถ้าเราลบลบ object หมดเลยนะครับ เราก็ไม่เห็นถังแล้วเราก็จะขับผ่านแบบผ่านไปเลยอะสมมุติตำรวจไล่อย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นแล้วเราขับผ่านถังขยะไปเลยอะมันก็เสี่ยงโดนแบนนะครับ อย่างนั้น ก็ตัวนี้ก็ลื่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะช่วยแบบ ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ปกติไกลๆอะ มันจะเป็นตัวเมืองแบบรูปตัวเมืองเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบตัวที่ผมลงไว้นะครับ ไปช่วย boost FPS นะครับ ไว้สำหรับคนคอมกากนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนคอมกาก คนคอมไม่แรง แล้วก็คนคอมแรงก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็เหมาะสำหรับไว้เล่น Boxing Training roleplay ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรผมจะเอามาแจกนะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ